อู้ได้หลายแห่ง
พอแล้วพอแล้ว
ได้หลายแห่งครับผมพูดมึงเดียว อุ้ย สวัสดีครับผม มื้อนี้ มาไต่เขียดครับผมไต่เขียด หากินของหน่อยก่อนมื้อนี้ หากินของใหญ่หลายเถอะ ลุงแบ่งเขาครับ
สวัสดีครับผม เฮาบ่หาป้าบ่ได้ก็หาเขียดเลย
เมียนได้แน่แล้วจ้ะ
แม่นี่ เขียดที่ตองเขียดที่ตอง อีเอนะ นี่ตัวนึงอู้นั่นนั่นนั่นตัวนึงเห็นนั่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตัวนี้น้อย
น้อยก็กิน มันค่อยบ่มีกะ
โอ้สัตว์หน่อยพุ่นเอา
กินใหญ่เลยเถอะ กินตามมีตามเกิดนี่ล่ะ
ฮึบ เอา ตัวใหญ่แน่อยู่ตัวล่ะ
ตัวหน่อยตัวใหญ่
ฮึบ โอ้ เต้นเร็วเกินไป โอ้ใหญ่ขึ้นมาแน่ละ โอ้นี่ ฮึบ
โอ้ยนี่อุ้ยชุบนี่
นี่ ฮึบโอ้ลายตัวละ ฮึบ
พอได้จับอยู่พี่น้อง บ่ได้เอาแพร่มาสอนนะแม่
ฮึบ
เหลียวไป
หลุดออกจากแพร่เขียวบ่หนอ
จัง
อุ้ยหากินกลางคืนครับผมพี่น้อง หากินสัตว์น้อย
นี่ตัวนี้
อุ้ย หลุดมือไปละ
โอ้ยแม่เฒ่ามากแท้เด้ เขียนหน่อย
มาคุบเนี่ยตัวนี้นี่
ว่า
อู้นี่ คุบเนี่ยคุบเนี่ยนี่
เฮ้ยล่ะ
นี่
วายเพิ่นไปหลอกไปคุ้มอันแม่งอด <laughs> แม่งอดปลามันคักหมดแล้ว นี่นี่ ข้ามเอ๊ะเอ๊ะอย่างนั้น นั่นดิ
อู้ยบักใหญ่เลยตัวนี้
พูดนั่งคงมองแค่มอง
ฮึบ
อุ้ย ไปแล้วผมโอ้ คงมองกินไง
อู้นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งโอ้อุดมสมบูรณ์อยู่ พี่น้องเอ้ยฮึบ โอ้ จับรุดแน่ก็มี สั่นถุงเลื่อยเนี่ยเด้อ
โอ้ย เขียดเต้นนี่มัน อะไรมันให้มันตื่นไปดิ อือฮึ นี่ โอ้ย ใช่เนาะ คุณอู้ คุณ ไม่กี่หิน
หัวโผล่ออกมาครับ ครับ นั่นน่ะพูดไปละ ขินโมขินโมนั่นนั่น อุ้ย อุ้ยนั่น อุ้ย
ขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมา
ตุ้งหิง
นี่เห็นจุดหมูด้วยนะ
เฮ้ยพูด
นั่นเดี๋ยวมันขึ้นมาเอาน้ำเดี๋ยวนี้คือขุ่น
น่ะงัวลงงัวลง เดี๋ยวมันก็ขึ้นทางหน้าเฮาเนี่ยมาหาเขียนหน่อยกัน โอ้ขู่บ่ทัน
โอ้ย ถุงมา ถุงมือเบิด อู้ตัวใหญ่ จังกึ่ง สีละคูปับปับอยู่ผู้เดียวโอ
โอ้ยพูดเห็นบ่
้ โอ้
ผลงานพี่น้องเอ้ย
โอ้โหโหโหธรรมดาเลยนี่
<laughs> หลายกว่าปีที่แล้วอีก
ยัง ว่างเลย
โอ้ยเต็มมือแล้วลุงแบก
โอ้ยมาเกิน
ใช่แล้วครับผมพี่น้อง
โอ้ยพี่
อีโม่สองโต ไปขังไว้คืนหนึ่งมันขี่ออกเฮาค่อยไป ปรุงอาหาร มัดบอดี้ตื่นเช้ามากก็เสียเบิด ขี้โมใหญ่โมใหญ่ครับผมพี่น้องโมใหญ่ฮึบโอ้ย โอ้ย เฮ้ย หมูยิง
พี่
เออ
พูดเต้นอยู่พุ่น
เสียงยังเสียงป่าบ่
เขียนที่โม
พี่น้องเอ้ย
เยอะ
สุดยอด ที่ใดบอกว่าตัวนี้วะ ฮึบ กำทีเดียวสองตัวเลย
เนี่ย เขียนที่โม
อีโม
โอ้มันเข้าคู่บ่
เขาคู่
โอ้ยเดี๋ยวไปทำลายมัน
เขาคู่กับเขียด เขียดหน่อย การจับเขียดหน่อยครับผมเดี๋ยวผมบอกเทคนิคก่อน เพื่อวัยรุ่น ใหม่เพิ่นเกิดขึ้นมาเนาะเพิ่นสิไปหากิน คนเกิดมาใหญ่รุ่นเนาะ
จับยังไงครับ
นี่ครับ เฮ็ดมือสิครับนี่ในนิ้วผม3 นิ้วมีเขียดอยู่2ตัวผมเฮ็ดมือสิ แล้วก็ให้ล่ะหาเป้าหมายก่อน
ประมาณ ยุ้มมาเลย
นี่ครับนี่เป้าหมายตัวนี้
ยุ้มจุบ
เฮ็ดมือสิ ปุ๊บมันก็สิเต้นใส่กับมือเฮาปุ๊บอยู่นี่3ตัวครับ ใส่ถุงก่อนถ้าเกิน3นี่บ่ได้ ฮึบ เต้นตั้มไข่หำผม
แตกแล้วเนาะไอ้หำเนาะ นั่นตัวนึงนั่นนั่น
นี่บักโคกครับผม
เสียเถาเสียเถา
นี่ครับ
กูปั๊บปั๊บเลยเนาะ ยุ้มจีกันเยอะขึ้นมานำ
เฮ็ดจังสี่ครับมือสิ
นี่ดิอันยังที่เดียยุ้มยังไงครับนี่
ฮะอันนี้ทีบ่แต่เฮ็ดมือสิครับโอเคอีโมครับผมนี่
บ่โอ้บ่
ปุ๊บมันก็เต้นใส่มือเฮาเห็นบ่เฮาก็กำมับเลย
โอ้ บ่โอ้
ถ้าให้ยุ่มสิปุ๊บ มันหลอดได้
โอ้ยบอกก่อนแน่ก่อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่น
ขึ้นมาใหญ่รุ่นมาดิ ขึ้นหนวดงอกแต่ขึ้นมาใหญ่รุ่น
โอ้ยหนวกมันไปก่อนอายุตัว
โอ้ยคนเกิดมาใหญ่รุ่นเป็นวะอันดี โอ้ย
อุ้ยสามมึงนี่สามตัวเห็นไหมสิได้ถึงสาม
คุบเลยดิ
ก็หมูไม่ได้กินเลย
โอ้ยเอาหนี้นิ่งโอ้ย
ก็ยันมันหลุดมือไปมันเด็กหน่อยเกิดมาใหญ่รุ่นบ่หูนั่นไปแล้ว
นั่น รุดเบิดใส่
โอ้ย โอ้ยเสียดายดิ เกิดมาใหญ่รุ่นมันเสียดายบ่หู
เกิดมายังรุ่นจนหัวงอกหมดแล้ว
ไปกินผงชูรสหลายสิดอก
โอ้ย อู้ตัวใหญ่ตัวนี้ อู้บ่ถึก ไปพ่อต่อเฮาไปอู้เต็มถุงเลยว่ะ โอ้ย
ที่บอกเลยจังกึ่ง
ลุงแบงลุงแบงเอาไฟลุงแบงออก
จังกึ่ง
พี่น้อง โอ้ยมันสิเต้งกันตายเนาะพ่อซะ อู้ย
พ่อก็พ่อ พ่อห้ามยิบใส่เลย
<laughs> บินเลยครับ
โอ้ยข้อยกำลังเรียนรู้วิธีจับเขียด
โอ้
น้ำคนเฒ่า
<laughs> บ่ได้ให้คนเกิดไม่เอ้ยบ่ให้คนเกิดก่อนเลียนแบบ ให้คนเกิดมาใหญ่รุ่น
โอ้ เกินไม่ใหญ่รุ่นก็
ไอ้มึงหนวดเนี่ย
โอ้ย
ไปครับผมพี่น้องสำหรับคืนนี้เฮาก็ได้อู้ได้หลายแห่ง
มาแล้วเนี่ย
ได้หลายแห่งครับผมพูดมึงเดียว อุ้ย นะ เนี่ย โอ้ได้ซะเนาะ
ไม่ใช่
ได้บ่
ขีดไปตั้ง
มันเวลาเฮาไปค้างไว้ดิ
ทีนี้เขาก็ไปว่างไว้อย่างที่
เฮาวางเป๊ะๆบ่
แล้วมันก็ไต่มันก็น้ำใส่น้อยๆ
ไป สำหรับคลิปหาอยู่หากิน
ตามภาษาบ้านนอกบ้านนา
สำหรับคลิปหาอยู่หากินมื้อนี้สปอตไลท์ก็สิเบิดแล้วครับ ต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ
เขียดอีตองพี่น้องอุ้ยต้มสมแซ่บ
แซ่บแฮง
แต่ว่าสดเทละคำคำละโตเด้อมัน
ถ้าคำละ3ตัวเลย
สิเบิดไว้
ไปครับผมพี่น้อง
เอาละไป